แม่ไม้สวยจริงๆเลยครับ โอ้เอียง เป็นอะไรใครอะไรมาโดนครับเนี่ย โอ้ ตัวหนึ่งครับผม ใสสวยครับใช้ได้ ครับผมมาดักปลาไหลนะครับผม สระน้ำร้าง ดูท่าว่าจะมีปลาไหลเยอะนะครับ มีต้นทูบแบบนี้ เป็นตุ้มนะครับผม มีทั้งหมดหกหลัง อันนี้ลงไปแล้วนะครับสามหลัง ครับ เหยื่อก็เหยื่อก็เป็นหอยเชอรี่นะครับผม ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เหยื่อไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ วางอย่างเดียวครับ นี่ก็เป็นอีกสระหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สระล้างเหมือนกัน โอ้โห เป็นตะมีปลาไหลเยอะนะครับเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าเคยมีใครมาลงมั่งหรือยังครับ ครับ วางตรงนี้สักอันหนึ่ง ก็เอาย่ามโปะไว้หน่อย ครับแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ครับ อันนี้ก็อันนึงนะครับ ก็เอา หญ้าปิดไว้หน่อย ครับ โอเคครับ โอ้หมายสวยดีนะครับ น่าจะมานครับ <laughs> กับผมทิ้งไว้สักสองวันแล้วค่อยมายกดูนะครับ แม่หมายสวยจริงๆเลยครับ ไม่รู้ว่ามีไม้ไม้ดีๆแถวนี้ด้วย <laughs> เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ครับผมผ่านไปสามวันแล้วนะครับ วันนี้ก็มายกดู จะเป็นยังไงบ้างครับ โอ้รอยควายก็ย่ำเพียบเลยนะครับ กลัวมันจะมาโดนตุ่มจริงๆเลย นี่หลังแรกครับ ดูหลังนี้ครับ พอจะมีแต้มบ้างไหม สามวันแล้ว ศูนย์เปล่าครับ เงียบครับ ครับผมมาดูรังนี้ครับ โอ้ ตุ่มเอียงครับผม อุ้ย ทำไมมันเอียงครับ ควายมาโดนหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ เอียง เป็นอะไร ใครอะไรมาโดนครับเนี่ย โอ้ แต้มหนึ่งครับ ตัวเล็กนิดเดียว ครับ มาดูหลังนี้ครับ โอ้ ตัวหนึ่งครับผม ใสสวยครับใช้ได้ ครับผมมาหลังนี้ครับ โอ้ มีฟองครับ <laughs> ไม่โดนครับ ครับผมหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย โอ้ มีรอยควายย่ำครับผม รอยควายย่ำเพียบเลยครับ โอ้ นี่ครับ เอียงเลยครับ ตุ้มเอียงเลย โอ้ย มันก็ไม่โดนแล้วครับ <laughs> ถ้าตุ้มเอียงไม่โดนครับ ครับผมสรุปแต้มแล้ว <laughs> ได้สองตัวครับ ตัวเล็กตัวนึง ควายมันมาโดนตุ้มนะครับ ถ้าถ้าอะไรมาโดนตุ้ม ถ้าตุ้มเอียงแล้วนะครับ ถ้าตุ้มเอียงเนี่ยไม่เข้านะครับ อันนี้ต้อง ป้องกันตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อครับ